สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Only Paranoid คูณสามนะครับ โดยวันนี้ผมก็มาเกิดแถวๆเทนยาร์ดนะครับ ก็เลยเลือกที่จะสร้างบ้านแถวนี้เลย โดยหลังจากที่ผมหาที่สร้างบ้านแล้วนะครับ ผมก็ใช้ kit เริ่มต้นเนี่ยที่ทางเซิร์ฟเวอร์แจกให้ในการสร้างนะครับ ก็ได้มาเป็นบ้านสองคูณสองนะครับ แล้วก็สองประตูนะครับ และหลังจากที่เราสร้างบ้านเสร็จนะครับ ผมก็จะออกไปฟาร์มข้างนอกนะครับ แต่ว่าระหว่างนั้นนะผมได้ยินเสียงระเบิดบ้าน ผมก็เลยจะเอามีด ไม่ใช่สิ จะเอาปืนนะครับ ที่ผมได้มาไปดักมันนะครับ ก็หวังว่าจะได้ของแหละ และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ผลปรากฏออกมานะครับว่าคนที่ออกมานะครับ แล้วมาฆ่าเราเนี่ยไม่ใช่เจ้าของบ้านนะครับ แต่เป็นเด็กจากที่ไหนไม่รู้นะครับ คิดว่าน่าจะเพิ่งฟาร์มเสร็จแล้วเห็นผมดักก็เลยอยากจะมาดักเอาของผม แต่ว่าผมดันซวยนะสิหลังจากผมยิงมันเสร็จนะครับ ก็คือเป็นเซิร์ฟโซโล่แหละ ก็น่าจะโถมกันมาครับ แล้วก็ผมก็โดน เอ เค ยิงตายนะครับ
อ่า มี เอ เค
หลังจากนั้นผมก็เกิดเตียงที่บ้านนะครับ แล้วก็เตรียมของออกมาฟาร์ม เพราะว่าเราต้องหาของเข้าบ้านบ้างนะครับ อาจจะเอาไว้ทำปืนหลังจากที่กลับมาบ้านแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการ craft โต๊ะหนึ่งเอามาวางนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะ craft รีวอลเวอร์นะครับ เพื่อเอาไปดักคนต่อไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ปืน ผมก็ได้ปืนมาจากกล่องที่มันแตกนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของใคร ก็ผมก็รีบวิ่งกลับบ้านเลย แล้วก็ไปเก็บของเตรียมกระสุนเพื่อที่จะไปหาทำอย่างอื่นต่อนะครับ ปืนนี้เราเอาเก็บไว้กันบ้านโดน raid ดีกว่า เดี๋ยวอันนี้เอามาใช้ หลังจากนั้นนะครับผมก็พบว่า AirDrop ที่ Train Yard เนี่ยมันยังโดนเปิดไม่เสร็จนะครับ ผมก็เลยรีบไปดักเลยเผื่อจะได้ของหรือไม่ก็ได้ฆ่าคนนะครับ
เฮ้ยเปิดเสร็จแล้ว ไปได้เหรอวะที่จะไม่มีคนดักไว้ ไม่รู้อะกลับบ้านละ ไม่ไม่รู้กลับบ้านก่อน โอ้โหนี่ไง ว่าดี
หลังจากผมตายเนี่ยผมก็กะว่าจะไปเอาปืนที่อยู่ในกล่องนะครับ มาดักไอ้คนนี้อีกรอบ แต่ว่า ผมกลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างข้างๆบ้านครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วย ผมก็เลยลองเช็คดู
ว่า ไม่ตาย
ภาพก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ผมโดนเด็กเกรียนมาเอา double barrel ดักข้างบ้านนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
อ๋อ
จะวิ่งกลับไปฟันมันอีกรอบก็สภาพอย่างที่เห็นเลยครับ มันไม่ได้แล้ว
โดนดักสองคนติดเลย คนละตัวกัน
หลังจากนั้นผมก็ได้กดสุ่มเกิดมาแล้วครับ
ไม่นะของที่หามา
เพราะว่าเตียงที่อยู่แถวบ้านเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยครับ
รอบนี้มาเกิดไหน
ผมก็เลยไปเกิดและปรากฏว่าเกิดคนละฝั่งกับบ้านเราเลยครับ ตอนนี้ผมเกิดอยู่ฝั่งริมอาร์กติกครับ แต่บ้านเราอยู่ฝั่ง Train Yard ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ และในความโชคร้ายเนี่ยมันก็มีความโชคดีอยู่ครับ ทุกคนดู
เฮ้ย เว้ย กล่องเขียวด้วยสวย ให้คำศัพท์
ปรากฏว่าในกล่องที่อยู่ที่ Mining Outpost ตรง Arctic เนี่ย ดันมีกล่องเขียวอยู่ครับแล้วก็
กลับบ้านยังไงล่ะ นั่นแหละคือคำถาม
ได้เป็น semi-auto แล้วก็ปืนเพียบเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะวิ่งกลับบ้านนะครับ จากตรงนี้ เรียกได้ว่านักวิ่งมาราธอนเลยแหละครับ บอกเลยครับว่าผมวิ่งมาไกลมาก และผมไม่คิดว่าผมจะรอดจนมาถึงบ้านได้
บ้านเรามันเดือดจัด
พร้อมกับปืนที่เราหามาได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เอาปืนที่ผมหามาได้เนี่ยไปทำทุนต่อนะครับ โดยเอาทอมมี่เนี่ยไปดักคนครับ ผมก็คิดว่านะครับจะเอาทอมมี่ของเราเนี่ยไปดักที่เทนหยานะครับเผื่อมีใครมาหาเปิดกล่องแถวๆด้านในโกดังนะครับ
มาดักคนมาฟาร์ม
หลังจากผมดักได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่เจอใครเลยครับ ไม่มีใครมาเลย ผมก็เลยคิดว่าผมลองออกไปฟาร์มดีกว่าเผื่อจะได้กล่องเขียวหรืออะไรเงี้ย ผมก็เลยวิ่งมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ปรากฏว่ามาเจอกล่องเขียวจริงๆครับ
นี่ไง อุ้ย
หลังจากนั้นนะครับผมรีบกลับบ้านมาเก็บของเลยนะครับ เพราะว่าได้ทั้ง เอส เอ็ม จี Body และ Rifle Body นะครับ และหลังจากผมเก็บของเสร็จเนี่ยและเตรียมตัวที่จะไปดักคนต่อเนี่ย ปรากฏว่าผมได้ยินเสียงเท้าข้างบ้านครับ ผมก็เลยขึ้นไปดูข้างบนครับ
โอเค
ไอคนที่มาดักข้างบ้านผมเนี่ยมันดันมีเซมิครับ
เดี๋ยวนี้เลย
และผมคิดในใจแล้วว่า
บ้านเราโดนแน่บ้านเราโดนแน่
ไอเนี่ยต้องเป็นคนที่ทำให้บ้านผมแตกแน่
ถุงปืน
ๆ หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปหาฟาร์มต่อนะครับฟาร์มใกล้ๆบ้านนี่แหละหลังจากนั้นแป๊บเดียวเอง
ไม่มี ไม่ประดับดอ
และปรากฏว่าผมมาเจอมันอีกรอบครับ แต่รอบนี้ผมไม่รอด
อ๋อ ตัวเดิมเลยชัวชัว
ผมก็ได้จัดเซตใหม่นะครับ เตรียมที่จะรับมือเผื่อมันมาที่บ้านเรา แล้วก็ทำการอัปเกรดบ้านอีกนิดหน่อยครับ
กันของให้บ้านหน่อยเถอะนะ
ทุกคนดูเหตุการณ์นี้ไว้ให้ดีนะครับ จะสังเกตว่าผมไม่ได้ปิดประตูบ้านหรืออะไรสักอย่างเลย
ตลาดดอยอยู่ไหนอ้าว
และความบรรลัยก็เกิดขึ้นครับเกมผมหลุดครับ
เหี้ยละ เกมเด้งเฉยเลยเกมเด้งเฉยเลย
และปกติเนี่ยรัดผมเนี่ยจะเข้าเร็วมากนะเวลาเข้าเซิร์ฟ
ยังไม่ได้ล็อกบ้านด้วย
แต่ครั้งนี้มันกลับเข้านานมากๆเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนเซิร์ฟมันแกล้งผม
ที่อย่างนี้แหละเข้านานที่ปกติแหละเข้าเร็วจริง
ทุกคนและทุกคนก็รอดูเหตุการณ์ต่อจากนี้นะครับ
เออเข้านานไป โหลดทีละหนึ่งอย่างเงี้ย
ที่ทุกคนเห็นว่ามันแป๊บเดียวเนี่ย คือผมตัดคลิปนะครับ
ปกติโหลดเร็วอ่ะ
จริงๆมันนานมากจริงๆครับ เกือบ สี่ห้า นาทีเลยครับ
เออนั่นแหละ เรียบร้อยแตก
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ กำลังยืน รูทของผมอิ่มอร่อยเลย
โอ้โห
ถึงผมจะสามารถเกิดใหม่แถวบ้านได้ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
อะไรวะเนี่ย เซิร์ฟ
และจากที่ผมเห็นเนี่ย มันไม่ได้ระเบิดบ้านผมเข้ามาครับ และมันก็ไม่ได้แปะบันไดไม่ได้อะไรเลยด้วย ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเข้าไปได้ยังไงนะครับ
เยอะจัด มันยังไม่ได้ปั๊มยาเลย
ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับคนที่คิดจะเล่น Rust นะครับ ห้ามลืมปิดประตูหรือล็อกประตูเด็ดขาดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เรียกได้ว่าดวงซวยจริงๆ บ๊ายบาย